มีคนเคยบอกเราว่าเด็กคืออนาคตของชาติ คุณเชื่อในคำคำนี้หรือไม่ ถ้าคุณเชื่อแล้วก็ ลองถามตัวคุณเองว่า คุณเคยมอบสิ่งดีๆให้กับเด็กๆไหม ทำไม วันนี้พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นต้นแบบให้กับคุณ เพื่อที่จะช่วยให้เด็กๆนั้นเป็นอนาคตของชาติที่สมบูรณ์แบบ
ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาว หนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมทน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าๆแต่ว่ายังยืน ที่นี่ และที่อื่น ดอกไม้สดชื่น ยื่นให้มวลชน ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาว หนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต
มาถึงตอนนี้ทุกคนคงรู้แล้วว่าการทำความดีนั้นไม่ยาก พวกเรานักศึกษาโปรแกรมวิชาชีววิทยาและชีววิทยาประยุกต์ ขอขอบพระคุณ วิชาเรียนรู้คุณธรรมนำชีวิตพอเพียง ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้ช่วยเหลือสังคม มาเถอะครับ มาปลุกจิตอาสาในตัวคุณ
ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าๆแต่ว่ายังยืน ที่นี่ และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่นยื่นให้มวลชน ดอกไม้สดชื่น ยื่นให้มวลชน